สวัสดีทุกคนพี่ชื่อการ์ตูนนะ พี่ก็เพิ่งสอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไป ซึ่งพี่ติดในรอบกสพทหรือว่าในรอบที่สามนั่นเอง โดยปีเนี้ยปีหกแปดคะแนนค่อนข้างเฟ้อมากๆ ก็รู้สึกว่าคะแนนแพทย์ธรรมศาสตร์อยู่อันดับที่ห้าจากแพทย์ทั้งหมดนะ แบบหมายถึงว่าคะแนนต่ำสุดที่ติดเข้าไปอยู่อันดับที่ห้าจากแพทย์ทั้งหมด ก็ข้างบนก็จะเป็นแบบพวกจุฬามหิดล ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาแนะแนวแบบแนะนำวิธีการเตรียมตัวสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือว่าแบบเตรียมสอบคณะแพทย์ทั่วไปนั่นแหละ ก็พี่จะมาบอกแบบแต่ละรายวิชา ก็คือแบบอ่ะเริ่มจาก เริ่มจากวิชาคณิตก่อนเลย ก็วิชาคณิตพี่ไม่ได้เรียนพิเศษ พี่แบบเน้นทำข้อสอบเก่าอย่างเดียว เพราะว่าพี่มีพื้นฐานค่อนข้างมีพื้นฐานคณิตศาสตร์มาบ้างอยู่แล้ว แบบเป็นคนถนัดคำนวณด้วย ก็ทำข้อสอบเก่าย้อนหลังตั้งแต่ปีห้าห้าจนถึงปีหกเจ็ด แล้วก็ทำซ้ำประมาณแบบ สามสี่ รอบได้ หรือแบบบางทีก็บางปีก็อาจจะห้ารอบอะไรเงี้ย ก็ทำซ้ำเรื่อยๆ แล้วก็แบบข้อไหนที่เราผิดบ่อยๆ เราก็กลับไปอ่านทวน แล้วก็ไปดูว่าเราผิดตรงไหน แล้วก็แบบครั้งหน้าก็พยายามแบบทำให้มันถูกอะ แต่ว่าไม่ใช่แบบจำเฉลยแล้วมาตอบนะ ก็คือแบบเราต้องรู้วิธีทำมันจริงๆ แล้วก็ต้องตอบทำให้ได้ ใช่ ก็อันนี้เป็นวิชาแรกคณิตศาสตร์ ต่อมาวิชาภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษพี่ก็ไม่ได้เรียนพิเศษเหมือนกัน เพราะว่าก็รู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างมีพื้นฐาน แล้วก็จริงๆมันก็ฝึกได้ ก็เลยแบบเน้นทำข้อสอบเก่า <laughs> อีกแล้ว คือส่วนใหญ่จะเน้นทำข้อสอบเก่า อันนี้ก็ทำตั้งแต่ปีห้าห้าจนถึงปีหกเจ็ดเหมือนกัน แล้วก็ทำวนซ้ำ แต่อังกฤษเนี่ยจะทำวนซ้ำน้อยหน่อย ก็คือจะทำวนซ้ำประมาณแค่แบบ สองสาม รอบ แล้วก็ส่วนใหญ่วิชาเนี้ยจะเน้นทำม็อก แบบทำข้อสอบเก่าด้วย แล้วก็ทำม็อกด้วย ใช่ แล้วก็ที่มีฝึกเพิ่มก็คือฝึกท่องศัพท์ ท่องศัพท์ทุกวันวันละแบบ ห้าถึงสิบ คำ แล้วก็พี่แบบท่องศัพท์ของ ออกฟอร์ด ด้วยที่เป็น ออกฟอร์ด สามพัน คำอะ ใช่ แล้วก็หนังสือที่ฝึกเพิ่มก็มีแบบ Reading เล่มส้มของดอกเตอร์สุภวัฒน์ แล้วก็เออที่เป็นแบบเล่ม A-level ของดอกเตอร์สุภวัฒน์ก็ฝึกเหมือนกัน แต่ว่าเล่มนี้จะฝึกตอนช่วงแบบใกล้ๆจะสอบแล้ว เพราะว่าจะเอามาแบบจับเวลาทำ ก็ประมาณนี้ ต่อมาเป็นอาชีวะก่อนชีวะเป็นวิชาที่พี่ได้แบบค่อนข้างสูงแบบภูมิใจนำเสนอมากๆแต่ว่าอันเนี้ยลงคอร์สไปก็คือลงคอร์สพี่บอล Bio is Life ลงคอร์ส Bio Final หกแปดไปซึ่งพี่บอลสอนดีมากๆแบบแนะนำแล้วก็ที่มีอ่านเพิ่มก็เป็นอันนี้เป็นหนังสือชีวะปลาหมึกภูมิใจนำเสนอมากเขาแบบดีจริงๆชีวะปลาหมึกเพราะว่าแบบเนื้อหามันค่อนข้างแบบเยอะอะมันหนาหนามากๆอะเล่มหนึ่งอะไหนดูดิใช่ก็ทำเล่มนี้แล้วก็มีจริงๆก็มีไอ้นี่ด้วยมีทำม็อกแต่ว่าฝุ่นมันค่อนข้างเยอะนิดนึงเป็นทำม็อกแบบเล่มดอกไม้เหมือนกันก็คือแบบเรียนเนื้อหาจากพี่บอลก่อนแล้วก็คือคอร์ส Bio Final หกแปดมันจะเป็นแบบคอร์สสรุปเนื้อหาแล้วก็ตะลุยโจทย์โจทย์พี่บอลค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ยากจริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนแบบตรงแนวอะโจทย์พี่บอลค่อนข้างตรงแนวตรงแนวข้อสอบมีประมาณพันกว่าข้อได้มั้งหรืออาจจะเกือบเกือบสองพันก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเยอะมากๆแล้วก็ใช้ฝึกได้ดีแล้วก็ทุกๆการทำแต่ละชุดอะพี่บอลเขาจะแบบจับเวลาด้วยแบบจะพาเราจับเวลาแบบพอจับเวลาแล้วเราทำครบตามเวลาเสร็จปุ๊บพี่เขาก็จะมาเฉลยให้ต่อมาก็เป็นเออชีวะน่าจะมีประมาณนี้ต่อมาฟิสิกส์ก่อนฟิสิกส์ก็คือฟิสิกส์พี่ก็ลงเรียนคอร์สของ On Demand ก็คือเป็นคอร์ส Up Skill ก็คือมันจะแบบสรุปเนื้อหาก่อนใช่ไหมสรุปเนื้อหาเสร็จแล้วก็เขาก็จะแบบพาทำโจทย์แต่ว่าสรุปเนื้อหามันจะแบบค่อนข้างสั้นๆคือเขาสรุปแค่แบบสรุปสูตรอะคือถ้าใครเนื้อหายังไม่แม่นก็แบบแนะนำให้ลงคอร์สเนื้อหาก่อนแล้วค่อยมา Up Skill On Demand ก็ได้แต่ว่าพี่ค่อนข้างมีพื้นฐานอยู่แล้วก็เลยลง Up Skill On Demand ไปเลยใช่อืมแล้วก็ลงคือส่วนใหญ่แบบพี่ก็ up skill อย่างเดียวใช่ปะเออใช่เมื่อกี้ชีวะลืมชีวะก็คือมีแบบทำข้อสอบเก่าย้อนหลังเหมือนกันตั้งแต่ปีห้าห้าถึงหกเจ็ดส่วนฟิสิกส์ก็ทำปีห้าห้าถึงหกเจ็ดเหมือนกันก็ทำย้อนหลังแล้วก็ทำวนซ้ำประมาณสองถึงสามรอบทุกการทำข้อสอบเก่าคือต้องหนึ่งต้องจับเวลาสองก็คือทำวนซ้ำอย่างน้อยสองรอบแล้วก็แบบพยายามทวนจุดผิดพลาดของเราแล้วก็แบบครั้งหน้าเรากลับมาทำก็จะได้ไม่ผิดพลาดอีก ต่อมาเป็นเคมี เคมีเป็นวิชาที่พี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แบบ เรียนที่โรงเรียนมันก็ถนัด แต่ว่าพอมาทำโจทย์จริงๆมันทำไม่ค่อยได้อะ มันไม่ค่อยถนัดอะ แบบ A level มันอาจจะดูยากกว่าข้อสอบ ข้อสอบแบบ ในโรงเรียน ใช่ ไม่รู้ความรู้สึกส่วนตัว อืม ก็เคมีก็ลงคอร์สเหมือนกันลง on demand ก็คือลง upskill พี่เคนก็ สอนโอเค แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะไปไวนิดนึง ถ้าแบบใครที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็อาจจะแบบตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ก็คือเขาก็จะมีสรุปเนื้อหาก่อน แล้วก็พาทำโจทย์ที่เป็น simulation ประมาณ หก ชุด ซึ่งชุดแรกจะเป็นข้อสอบเก่าปี หกเจ็ด ส่วนชุดที่เหลือจะเป็น ข้อสอบที่แบบทาง on demand เขาคิด คิดเองอะ แบบแต่งโจทย์ขึ้นมาเอง ซึ่งค่อนข้างยากมาก ยากมากๆ เทียบเท่าข้อสอบจริงปีที่แล้ว แต่ว่าแบบปีนี้รู้สึกว่าข้อสอบเคมีมันง่ายลงมากๆ อืม แล้วก็เคมีก็ทำข้อสอบเก่าเหมือนกัน ทำตั้งแต่ปี ห้าห้าถึงหกเจ็ด แต่ว่าเคมีเป็นวิชาเดียวที่พี่ทำแค่รอบเดียว หมายถึงแบบทำข้อสอบวนซ้ำแค่รอบเดียว จะมีแค่แบบปี หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด ที่ทำซ้ำสองรอบ ที่เหลือก็รอบเดียวหมดเลย เพราะว่าเวลาไม่ทัน แล้วก็ไม่ค่อยถนัดด้วย ก็เลยแบบเพิ่งมาเตรียมตัวแบบรู้สึกว่าเตรียมตัวช่วง ปลายปี รู้สึกปลายปีที่แล้วหรือเปล่า อาจจะก่อนหน้านั้นนิดนึง แต่ว่าจำไม่ค่อยได้ ก็คือแบบเตรียมตัวน้อยกว่าวิชาอื่น แต่ว่าเตรียมตัวมากกว่าไทยสังคม ใช่ ก็เคมีน่าจะประมาณนี้ ก็มีลงคอร์สอย่างเดียว อ๋อ แล้วก็มีหนังสือที่เป็น เล่มสีเหลืองๆที่มันเขียนว่าคัมภีร์เก้าวิชาสามัญตะลุยโจทย์ อะไรประมาณเนี้ย ที่มันเป็นเล่มสีเหลืองๆอ่ะ ที่ข้างหน้าเป็นรูปหลอดทดลอง แล้วก็แบบพันธะเคมีอ่ะ อันนั้นก็ค่อนข้างยากก็ใช้ฝึกได้แนะนำเหมือนกัน ใช่ ก็น่าจะประมาณนี้ เคมี ต่อมาจะเข้าสู่วิชาที่ใช้คะแนนแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ ก็คือไทยสังคม ไทยสังคมที่ลงคอร์สก็คือลงของแม่แจ็ค แม่แจ็คก็สอนดีมากๆ คือถ้าแบบใครทันที่แบบเป็นคอร์สหลักก็คือแนะนำให้เก็บ เก็บทั้งคอร์สหลักเลย แต่ว่าพี่ไม่ทันก็เลยไปเรียนคอร์สกันตาย ไม่ได้เรียนมาราธอนด้วย เพราะว่ามาราธอนไม่ทัน ก็เลยเรียนกันตายอย่างเดียว แล้วก็ ทำข้อสอบเก่าย้อนหลังปี รู้สึกว่าไทยสังคมจะทำ ปีห้าหกถึงหกเจ็ด คือไม่ได้ทำปีห้าห้า เพราะว่าคือช่วงนั้นมันก็ช่วงใกล้สอบแล้วไง ก็เลยแบบ อ่ะห้าหกก็โอเคละ เพราะว่ามันก็แบบแนวแนวเดียวกันแบบปีแบบ ยุคเก่าที่เป็นข้อสอบ เอ็น ประมาณเนี้ย มันก็แนวแนวเดียวกันไง ก็จะมีที่เปลี่ยนแนวก็ตั้งแต่ปี หกสองขึ้นมาจะเริ่มแบบเป็นแนวประยุกต์ขึ้น อืม ก็ทำข้อสอบเก่า แต่ว่าไทยสังคมก็คือทำ ทำแค่รอบเดียวไม่ได้ทำซ้ำ อืม ใช่ เออ แล้วก็จริงๆไม่มีหนังสือที่ฝึกเพิ่ม เพราะว่าไทยสังคมเวลาค่อนข้างน้อยก็เลยแบบเรียนคอร์สกันตายแม่แจ็ค แล้วก็ทำข้อสอบเก่าเลย ไม่ได้มีหนังสือฝึกเพิ่ม แต่ว่าสังคมเนี่ยเหมือนจะอ่านไอ้นี่ อ่านสังคมแมวส้ม ซึ่งอ่านไม่จบด้วย อ่าน อ่านไม่จบก็คืออ่านไปได้แบบ รู้สึกว่าได้อ่านศาสนาจบ แล้วก็ภูมิศาสตร์นี้อ่านไม่จบ ประวัติศาสตร์ไม่อ่านเลย ไม่แตะเลยประวัติศาสตร์ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเก็บค่อนข้างยาก เนื้อหามันกว้างมากๆ อืม แล้วก็เศรษฐศาสตร์อ่านไปได้ครึ่งเดียว แล้วก็มีอะไรหน้าที่พลเมือง อันนี้รู้สึกว่าอ่านเกือบจบ เกือบจบ แต่น่าจะยังไม่จบ ก็ทุกอันนะที่ที่อ่านก็คือแบบ คือหนังสือสังคมแมวส้มอ่ะ มันจะมีแบบฝึกท้ายบทให้เราฝึกทำแบบเราเรียน หมายหมายถึงว่าเราอ่านเนื้อหาจบแล้ว เขาก็จะมีโจทย์ให้เราฝึกเป็นท้ายบท ก็มีประมาณแบบเกือบเกือบร้อยข้อ หรือบางบทก็จะมี เอ้ยไม่ใช่บาง บางสาระแบบสาระศาสนาที่มันเป็นแบ่งแบบศาสนาภูมิศาสตร์เศรษฐศาสตร์อะไรประมาณเนี้ย ก็มันจะมีแบบฝึกท้ายบทที่เป็นซอยย่อย สองถึงสาม ข้อ แล้วมันก็จะมีแบบฝึกแบบท้ายบทเลยอะ ท้ายจริงๆก่อนจะขึ้นสาระใหม่อะ อันนี้จะมีประมาณเกือบร้อยข้อ หรืออาจจะมีร้อยกว่าข้อ ก็มันก็ใช้แบบทบทวนความรู้ที่เราได้อ่านไปก่อนหน้านั้นได้ ก็อ่านก็ขีดไฮไลท์ไปด้วยวันนี้ แล้วก็ทวน แล้วก็ค่อยไปทำแบบฝึกท้ายบท ใช่ ประมาณนี้แหละ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ก็นี่ก็จะเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่พี่ได้แบบว่าเตรียมตัวสอบ แล้วก็ปีนี้ก็ติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ดีใจมากๆ อันนี้ก็จะเป็นแชร์ประสบการณ์แบบการเตรียมตัวสอบ ส่วนสำหรับพี่สำหรับแบบรีแคปข้อสอบ พี่ก็รู้สึกว่าปีนี้ข้อสอบมันค่อนข้างง่ายกว่าปีก่อนๆเยอะมาก เพราะว่าแล้วก็คะแนนเฟ้อด้วย ใช่ปีนี้คะแนนเฟ้อ เพราะว่าปีนี้เหมือนหนึ่งข้อฟรีเยอะ สองเด็กเก่งขึ้นทุกปี คือแบบมันก็อาจจะกดดันปีแบบน้องๆเด็กหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง ประมาณนี้ เพราะว่าปีนี้คะแนนค่อนข้างเฟ้อ แล้วก็คิดว่าแบบเด็กซิ่วก็น่าจะเยอะด้วยในปีถัดๆไป เพราะว่าด้วยความที่คะแนนมันเฟ้อขึ้น เด็กก็หลุดมากขึ้น อืม แล้วก็รู้สึกว่าวิชาที่แบบ ง่ายอย่างเห็นได้ชัดอะคือ เคมี เคมีแบบง่ายเห็นได้ชัดแบบลองกางข้อสอบปีหกเจ็ดกับหกแปดมาคือปีหกแปดคือแบบง่ายแบบง่ายมาก ง่ายกว่าปีหกเจ็ดเยอะ แต่ ก็แบบมันก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวด้วยถ้าแบบใครที่แบบเก่งเคมีก็อาจจะเก็บถึงแบบแปดสิบเก้าสิบในขณะที่คนที่แบบไม่ค่อยถนัดก็อาจจะแบบได้น้อยหน่อยประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนวิชาที่คิดว่ายังแบบคงคงเดิมก็น่าจะเป็นคณิต คณิตรู้สึกมันไม่ได้ง่ายหรือไม่ได้ยากขึ้นนะมันก็แบบ แนวแนวเดิมอาจบางคนอาจจะบอกว่าแบบง่ายขึ้นนิดนึง ใช่แต่สำหรับพี่มันก็คงคงเดิม แล้วก็ชีวะรู้สึกว่ายากขึ้น หน่อยเพราะว่า คือ คือปีแบบ ปีที่เขาเปลี่ยนแนวสสวทออกปีหกสี่ถึงหกเจ็ด ก็คือเขาจะออกตามแนวแล้วก็มีประยุกต์ใช่ปะ ตามหนังสือเขาอะแต่ว่าปีหกแปดอะคือมันจะเป็นแบบ ช้อยกขคงมาแล้วก็มันก็ถามว่าแบบข้อใดถูกอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็อย่างแบบช้อยหนึ่งกอไก่ขอไข่ช้อยสอง ขอไข่อย่างเดียวช้อยสามคอควายงองูช้อยสี่กอไก่ขอไข่คอควายงองู ก็คือเขาจะให้เราแบบเลือกคือมันมันค่อนข้างตัดช้อยยากอะ ในความรู้สึกพี่ แต่ก็แบบถ้าใครที่แม่นๆก็ทำได้แน่นอนแบบตั้งใจเตรียมตัว อืม แล้วก็ อังกฤษนี่คือแบบแนวเดิมเลยธรรมศาสตร์ออกธรรมศาสตร์ออกคือแบบแนวเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีอะไรอีกอะ คณิตพูดไปแล้วชีวะพูดไปแล้วเคมีพูดไปแล้วฟิสิกส์อ๋อฟิสิกส์ ฟิสิกส์รู้สึกว่าปีนี้ยากขึ้นกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วคือง่ายมาก แต่ปีเนี้ยคือเหมือนเหมือนได้ยินว่าเขาแบบมีข้อที่มันแบบ ออกเกินหลักสูตรด้วยนิดนึง ใช่ก็รู้สึกว่ายากขึ้นกว่าปีที่แล้ว ใช่ก็มีประยุกต์เยอะขึ้น ส่วนไทยสังคมอ่ะสังคม สังคมเนี่ยง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคะแนนเฟ้อเฟ้อมาก เฟ้อตรงสังคมแบบเฟ้อขึ้นกว่าหกเจ็ดอะเพราะว่าเหมือน ปีหกเจ็ดอะเขาได้รับบทเรียนมาแล้วไงว่าออกข้อสอบเกินหลักสูตรใช่ไหมปีหกแปดเขาก็เลยแบบออกให้มันดีขึ้น ก็คือพยายามให้อยู่ในขอบเขตเนื้อหาหลักสูตรมากขึ้น ส่วนไทยก็คือแบบ ไทยรู้สึกว่าเหมือนมีคนบอกว่ามันเฟ้อขึ้น เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่มันฝืดมันฝืดลงเพราะว่า เหมือนข้อสอบมันแบบค่อนข้างกำกวมหลายข้อมากๆอืม ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ เย้ จบแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆเด็ก หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดเอ็ด และในรุ่นถัดๆไปที่ผ่านมาดูคลิปนี้ ก็อยากให้น้องๆตั้งใจแล้วก็สู้ๆ น้องทำมันได้แน่นอน ก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย